คุณธัญชนก ผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ B&S 789 เข้ารับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ THE VIRAL HITS AWARDS 2024 สาขาผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี นับเป็นอีกหนึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ และถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ ที่คุณธัญชนก ผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ B&S 789 ได้รับรางวัลสาขาผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี จัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ศิลปิน ผู้สร้างสรรค์ผลงาน และบุคคลในแวดวงบันเทิง ที่มีอิทธิพล และสร้างปรากฏการณ์ไวรัลในปีที่ผ่านมา และเพื่อเชิดชูเกียรติความรู้ ความสามารถ และความคิดสร้างสรรค์ที่มีส่วนช่วยขับเคลื่อนสังคมไทย ให้เป็นสังคมที่มีคุณภาพ น่าอยู่และเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ โดยงานประกาศรางวัล THE VIRAL HIT Award 2024 ได้จัดขึ้นในวันที่ 5 เมษายน 2568 ณ โรงละครแบงคอก สยามพิฆเนศ ชั้น 7 ศูนย์การค้าสยามสแควร์วัน
นะคะ
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะดิฉันธัญชนกผลดี ผู้บริหารสถาบันฝึกอบรม B&S 789 นะคะก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะได้เป็นส่วนหนึ่งในการรับรางวัล The Viral Hit Award ปี 2024 ซึ่งเป็นครั้งแรกของรางวัลที่เขาจัดขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้รับเกียรติได้มารับในสาขา ผู้บริหารดีเด่นในปี 2025 ค่ะ
ค่ะความตื่นเต้นมีมากน้อยแค่ไหนอะคะเพราะว่างานก็จัดเป็นปีแรกด้วยแล้วก็คุณชนกได้รับรางวัลยิ่งใหญ่ด้วยผู้บริหารยอดเยี่ยม
ความตื่นเต้นก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มายืนตรงนี้และก็ได้มีโอกาสได้รับรางวัลชิ้นนี้
ค่ะ สำหรับรางวัลที่ได้รับไปจะสามารถนำไปต่อยอดยังไงได้บ้างคะ
รางวัลนี้ที่รับไปจะนำไปสร้างเสริมคุณงามความดีนะคะให้แก่ประเทศชาติไทยของบ้านเรานะคะแล้วก็ให้เป็นที่รู้จักให้เป็นที่ยอมรับและยังไงก็ตามฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสถาบันฝึกอบรม B&S 789 ที่อยู่คู่คนไทยแล้วก็ภายใต้สังกัดกระทรวงสาธารณสุขมา 24 ปีเต็มแล้วค่ะ
ค่ะอยากให้ช่วยพูดถึงสถาบันหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ปีนี้จะมีพัฒนาอะไรเพิ่มอะไร
ในช่วงปีนี้
อ๋อในช่วงปีนี้เราก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็
อย่างเงี้ยค่ะ
ESB นะคะพฤติกรรมการให้บริการสู่ความเป็นเลิศค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข 0997894264 ณัฐธัญชนกผลดีค่ะ
ค่ะ
มีช่องทางออนไลน์ไหมคะฝากได้
อ๋อค่ะแล้วก็มีนะคะ TikTok ที่โบนัสบัตเตอร์ฟลายค่ะ
ค่ะวางเป้าหมายของปีนี้ไว้ว่ายังไงบ้างคะสำหรับเป้าหมายเพื่อได้สำหรับสถาบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป้าหมายก็เช่นเดียวกันก็กลับไปที่เรื่องเดิมนะคะว่าเราจะเน้นในเรื่องของพฤติกรรมการให้บริการไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะคะเพื่อให้เป็นที่ยอมรับ ไปยังทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ
อืมมีแผน project อะไรบ้างไหมคะสำหรับปีนี้
แผนโปรเจกต์ที่คิดไว้เหรอคะก็มีในเรื่องของบุคลิกภาพปี
ใช่
2025 แล้วก็มีจิตวิทยาในการขจัดข้อโต้แย้งนะคะ จิตวิทยาในการดูแลผู้ป่วย สื่อสารอย่างไรให้งานมีประสิทธิภาพ และทำอย่างไรให้องค์กรรักกัน อันนี้จะเป็นในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวหรือ 6 ดาวขึ้นไปตรงนี้ก็ยังคงขาดแคลนอยู่นะคะ ในเรื่องของพฤติกรรมบริการยังคงต้องมีการพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพก็คือคนไทยส่วนใหญ่คือให้ความสนใจ เยอะมากไหมคะปีนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆเหล่านี้นะคะคำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ยังไงก็ตามเรายังคงต้องคงคอนเซ็ปต์ในเสน่ห์ของคนไทยนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของคำพูดมัดจำการกระทำมัดใจทุกอย่างต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ